ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวไม้ประดู่นะครับผมมีตัวกำคอเรียบๆทรงนี้ครับคุณพี่นะครับถ้าคุณพี่ชอบกำคอเรียบๆก็จะเป็นตัวนี้คุณพี่ต้องดูที่พันท้ายก่อนนะครับกำคอเรียบๆแล้วก็มีกำคอร่องนิ้วมันก็จะแตกต่างกับตรงนิ้วตรงนี้นะฮะ กำคอร่องนิ้วมันก็จะกระชับหน่อยนะครับเรียบๆมันก็จะเลื่อนมือมันก็สบายสบายขึ้นแล้วกันนะครับพี่ชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันหมดนะครับด้านบนก็จะเป็นช่วงชัก75เซนมียางให้2ชุดตัวง่ามทำเซฟกันลั่นนะครับพิเศษวันนี้หุนหวยมีโปรน่าจะถูกที่สุดตั้งแต่ทำมานะครับพี่นะฮะ มันไม่ได้ถูกที่สุดผมแถมนะครับหุนหวยมันมียางเหลืออยู่นะครับทีมงานบอกคือบ่แถมละไอ้จงไว้หาชิแตกยังว่า <laughs> มันบอกกับผมนะครับบอกปันมูปันพวกโอเคนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมือสอดนะครับมือสอดทรงนี้ไม่มีผลนะครับตัววางกล้องแล้วก็มีตัวมือสอดหลังตรงนะครับ มีตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอื่นมาแทนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ยังโปรอยู่ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ ถ้าคุณพี่สนใจตัวปืนหนังสติ๊กอยู่นี้คือผมโปรเหลือ 1,500 ครับตัวนี้นะครับอันนี้ 1,500 บาทมียางให้2มีลูกกระสุนให้กล่องนึงนะครับ อย่างเงี้ยมีลูกกระสุนให้นะครับน่าจะประมาณ160นัดผมใส่เต็มเลยนะครับพี่หุ่นหวยนะครับไทยเองกอกเองนะครับให้ยายทองกอก <laughs> คุณแม่ผมเอง ผมจะแถมยางนะครับตามชุดนี้นะฮะคุณพี่จะได้ยางชุดนี้ตัวแรงนะครับตัวสายล่าเลยแล้วก็มียางแถมให้อีกนะครับมีตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้เอาไว้ไล่แล้วกันพี่บางทีเราไม่อยากไปทรมานมันฮะรุนแรงเกินเอาไว้ตักเตือนเราก็ใช้ยางชุดนี้สรุปว่าวันนี้วันที่8เดือนมีนาคมนะครับเมื่อไหร่คุณพี่จะมีปืน <laughs> คนละยางนะมีนาไม่ใช่มีปืนผมแถมชุดนี้ให้นะถ้าคุณพี่ดูคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ 1,500 พิเศษวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตัว 1,500 ชุดนี้นะครับถ้าคุณพี่อยากได้3ระบบเลื่อนฟืบนะครับสมมติว่าเราเลือกตัวนี้ก่อนนะฮะ เลเซอร์โบเกียวเด้อเลเซอร์แยก500นะครับสมมติถ้าไม่มีเลเซอร์ก็คือนั่นแหละตัวปืน 1,500 นะครับถ้าเราเอาท้ายตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถทำ3ระบบได้มีคุณพี่ก็สลับรางนะครับตัวนี้นะฮะเห็นไหมตัวรางชุดนี้นะครับเอารางถอดรางเหล็กออกแล้วก็ใส่รางไม้แทนนะครับเป็นตัวยิงปลาก็ได้พี่ไปดูกัน รางยิงปลานะครับกว้างอยู่40เซนนะครับหนาอยู่6มิลนะครับมียางแบบนี้นะครับมียางให้2ชุดนะครับ มีตัวลอก ท่อนะฮะมีสาย PE นะครับ80ปอนด์นะครับยาวก็ประมาณ40เมตรนะฮะแต่จำไม่ผิดนะครับ มีรางไม้โอ้ยงามครับพี่น้องนะฮะ มีรางไม้สวยด้วยนะครับแล้วก็ตัวไกปืนเกรดดีสุดแล้วนะครับอันนี้ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสไม่ได้เป็นเหล็กนะครับมีเซฟบนนะครับสวยดีลงตัวด้วยนะฮะ มีเจียงอนด้วยตรงนี้นะฮะจะมันงอนเอียงนะครับ <laughs> คนละงอนนะครับมีลูกดอกให้นะครับครบหมดมันจะมีลูกดอกยิงปลาให้นะครับวันไหนเบื่อนะครับบ่หิวปลาแล้วฮะแม่บ้านแบบว่าอยากกินหนูนะครับเราถอดปีกตัวนี้ออกพี่ ไปดูด้านล่างปีกว่าเป็นยังไงบ้างสวยด้วยพี่เห็นไหม มีตัวสแตนเลสนะครับติดด้านล่างนะครับ มีตัวปิดด้านข้างให้คุณพี่ถอดปีกตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวขวมตัวนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วมาใส่ตัวปีกยิงหนูแบบนี้นะครับปีกสั้นนะครับ เวลาเรา ยื่น <laughs> เข้าไปในซอกอะไรต่างๆมันจะสะดวกพี่เวลาเป็นหญ้าเป็นป่าอะไรต่างๆเงี้ย ตัวปืนยิงหนูนะครับเราเปลี่ยนปีกตรงนี้นะครับฮะด้านล่างก็สวยด้วยครับพี่นะฮะ ประมาณนี้เปลี่ยนปีกแล้วก็ใส่ยางตัวเดิมนะครับเป็นตัวยิงหนูแล้วก็ลูกดอกก็จะเป็นตัวยาวแบบนี้นะครับถ้าเรายังชอบเลเซอร์แล้วก็ติดเลเซอร์ช่วยหรือว่าจะเล็งตาเปล่าก็ได้พี่ไปดูการยิงกันดีกว่าปะประมาณนี้ผมจะ รีวิวคร่าวๆ <laughs> ฝนตกแล้วครับพี่น้องนะฮะระยะผมยิง อยู่น่าจะประมาณ10 เมตรนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะถอยหลังไปหน่อยนะครับตัวนั้น จะเป็นตัวไฟแช็กตั้งอยู่นะครับเสียแล้วก็มีตัวด้านล่างนะครับตัวนี้ติด จริงๆผมมี ตัวเม็ดลำไยอยู่ว่าจะเอามายิงให้ดูนะ ลูกค้าไปเอาไปไล่ได้ไหมนะเม็ดลำไยเยอะมากอะไรประมาณนี้นะฮะพี่ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนะครับ ฝนลิ้นครับพี่น้องนะฮะ ขอตั้งนิดนึงปึ๊บยืดตัวนี้ออกก่อนขยับนิดนึงนะฮะ บอกผู้เดียวเด่นผู้เดียวนี่แหละได้ละ ขอตั้งลงปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับแล้วก็จะยิงไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่พี่นะครับถ้าเกิดจะสั่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ ไปดูกัน ไปเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ ต้องตั้งตรงนี้ด้วย ผมใช้ยังไม่ได้กึ่มบ้างนะฮะมือบ่นิ่ง <laughs> นะครับสวัสดีสวัสดีครับนะฮะ ใส่แว่นก่อน มีตัวนี้นะฮะ ไปเลยนะครับ ส่วนตัวลูกกระสุนนะครับได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่8มิลอย่างเงี้ย8มิลผมแถมให้กล่องหนึ่งอยู่ประมาณ160นัดนะครับหรือว่าเราจะใช้ลูกแก้วก็ได้ลูกแก้ว12มิลอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะฮะ เอาลูก8มิลเนี่ยลูก8มิลมันหาซื้อง่ายนะครับใส่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะฮะเราบีบไว้นะครับคุณพี่ก็ดึงตัวนี้นะครับเอามาสวม เข้าตัวไกแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราลงกับพื้นนะครับ ใช้เท้าเหยียบ ลงไปเลยนะฮะ เนี่ยฮะเปิดเลเซอร์ นะครับสว่างมาก เราก็ต้องตั้งเลเซอร์ไปที่ลูกปืนให้มันตรงกันนะครับต่อไปแล้วก็ยิงด้วยเลเซอร์นะครับ โอ้โหเรา <laughs> ไม่รู้มันจะได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ เป้าเล็กมากนะครับ โอ้โห เรียบร้อยหนึ่งนะครับยิงไฟแช็กเล็กมากพี่นะครับแล้วก็ลูก8มิลด้วยนะครับใส่อีก เดี๋ยวลองดูกัน มืดพอดีพี่หุนหวยนะครับติดตั้งตั้งนานนะครับ โอ้โห ไฟแช็กนะพี่เล็กมากนะครับระยะยิงผมยิงอยู่ประมาณไม่9 เมตรก็อยู่ประมาณ10 เมตรไม่เกินกันก็ระยะก็เหมือนกับที่เราหาอยู่หากินนะครับมันก็ประมาณนี้แหละอย่าเอาไกลไหลนะเดี๋ยวยิงไม่ถูก โอ้โห3นะครับตัวที่4นะครับแล้วลูกกระสุนเนี่ยมันหาซื้อง่ายตามร้านจักรยานนะครับกล่องหนึ่งอยู่ประมาณสัก40 บาทนะครับ35 บาทไม่เกินกันเท่านี้แหละ100 กว่านัดนะครับ แล้วการขึ้นยางนะครับไม่ควรขึ้นทิ้งไว้นานๆเป็นชั่วโมงพี่ว่าเพราะว่าตัวไกปืนตัวยางอะไรต่างมันสงสารมันเหยียบลงนะฮะตึงมาก แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้ให้ดูนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาเลเซอร์อย่างเงี้ยฮะผมไม่ต้องเล็งนะผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรามองสองตาอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็เอาตัวเลเซอร์เนี่ยให้มันตรงกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ โอ้โหนะฮะสี่นัดเปี้ยครับพี่แม่นมากนะครับ ตัวนี้ผ่านไปนะครับ เสร็จแล้วนะฮะคุณพี่ถอดรางชุดนี้ออกตัวนี้1,500นะถ้าจะเอาเลเซอร์500 บาทนะครับแสดงว่าตัวนี้1,500บวกเลเซอร์ก็จะเป็นอยู่ที่2,000นะครับคุณพี่จะเอาเลเซอร์ไม่เอาเลเซอร์คุณพี่แยกออกก่อนนะครับ เราถอดรางตัวนี้ออกถอดน็อต3ตัวนี้นะครับ เอารางนะครับผมมีรางอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ นะครับนี่ฮะตัวราง เอารางตัวนี้นะครับ เข้ามาต่อเอามาสุบบุ้ยสุบนะฮะเอามาสวมนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นปืนยิงปลาแบบนี้ใส่ปีกยิงปลามีลอกสาย PE นะครับแบบนี้ มีลูกดอกนะครับ ไปเลยนะฮะเดี๋ยวตรวจดูสักนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้มี safe บนให้นะครับ ยังไม่ได้ test เลยสดๆเลยพี่นะก็ได้จะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ เวลาเรายิงปลาเราไม่ต้องมีมุดน้ำนะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดกดตัวนี้หน่อยนะครับกดตัวนี้ออกเนี่ยมันจะง่ายถ้าไม่ เนี่ยฮะ มันจะฝืดนะเขาจะกดนิดๆประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้สาย PE ตัวนี้นะมันจะไม่อันตรายไม่เหมือนกับสาย N สาย N มันจะยืดนะครับมันจะยืดเสร็จแล้วตัวนี้นะครับมันเป็นสาย PE มันจะไม่ยืดนะมันจะได้ไม่อันตรายลูกปืนจะไม่กระเด้งแรงต่างนี่ปลอดภัย 100% นะครับเสร็จแล้วชุดนี้นะครับ เราถอดตัวน็อต4ตัวผมใช้น็อต4ตัวนะครับไม่ได้ใช้2ตัวนะครับไม่ได้ใช้3ตัวนะ4โอ้ก็บอกคือเถอะ4ตัวหนึ่งมันจะแน่นครับพี่ถอดน็อตออกปุ๊บนะครับ ใส่ปีกเล็กแบบนี้ครับเห็นไหมใช้น็อตตัวใช้ปีกเล็กนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นยางนะครับโอเค ให้เห็นกัน โอ้โห แบบนี้ฮะ ถ้าเรายังจะชอบเลเซอร์แล้วก็ใช้เลเซอร์แบบนี้ครับ คุณพี่ก็ไปตั้งเอาว่าลูกปืนไปทางไหนแล้วก็ตั้งเลเซอร์ไปตามหรือว่าจะเล็งตาเปล่าก็ง่ายถ้าพูดถึงนะครับ คงจะประมาณนี้แหละฮะเห็นไหม ผมไม่รู้ว่าตั้งไว้ไหมนะฮะ นะฮะก็โดนนะพี่หนุนซอดนะครับโอเคเราตั้งเลเซอร์เอานะครับนี่ฮะ ก็ง่ายขึ้น มีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับโอเคนะลงตัวดีนะครับ ผมโปรชุดนี้นะครับ ตัวปืนนะครับ เริ่มต้นก็คือผมอันนี้เป็นตัวท็อปของไม้ประดู่ปกติมันจะมีตัวถูกกว่านี้นะเป็นตัว1,300 1,300ได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ1,300เนี่ยมันจะเป็นไกเนียมนะครับจะไม่เป็นแบบนี้นะเป็นไกเนียมแล้วก็ช่วงชักอยู่ที่70เซนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัว1,500นะผมไม่อยากพูดเยอะก็เลยเอาตัวเนี้ย1,500ก่อนนะครับเอาตัวดีๆก่อน ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะฮะพี่เป็นตัวเกรดดีที่สุดนะครับตัวไกปืนไม่ต้องสงสัยแล้วค่ายผมทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะพี่ปีนี้เข้าปีที่7นะครับที่ทำมานะครับ มีช่วงชักก็จะยืดเป็น75เซนคุณพี่เคยได้แบบนี้ตรงปกไปเลยพี่ มีตัวกำคอเรียบๆแบบนี้นะครับเนี่ยตัวปืนนะครับเสร็จแล้วจะมีกำคอล่องนิ้วแบบนี้ มีเป็นแบบนี้ครับมีมือสอดแล้วก็มีเป็นมือสอดหลังตรงแบบนี้นะเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามาแทนแบบนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับก็แล้วแต่จะชอบแบบไหนไปก่อน 1,500 ถ้าคุณพี่จะเอาเป็นตัว3ระบบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ อุปกรณ์ที่พี่จะได้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้แหละแล้วก็จะมีรางแบบนี้เพิ่มมา1รางนะครับมีอยู่2ปีกคุณพี่จะใส่ปีกยิงปลาจะใส่ปีกยิงหนูแบบนี้นะครับสลับเปลี่ยนเอามันจะมีลูกดอกให้นะครับมีลูกดอก ยิงปลา1มีลูกดอกยิงหนู1ครับมียางให้2ชุดนะครับ อันนี้คือ ตัว3ระบบนะครับแล้วก็จะมียางหนังสติ๊กผมแถมให้เลยแบบนี้พี่1 2 3นะครับแล้วก็มีลูกกระสุนให้กล่องนึงครับแบบนี้ ราคาโปรเหลืออยู่ 2,900 นะครับก็คือถ้าเราซื้อหนังสติ๊กอย่างเดียวก็คือ 1,500 นะครับบวกเข้าไปอีก 1,400 นะครับอันนี้คือโปรนะครับ 1,400 ก็คือเพิ่มพวกชุดยิงปลายิงหนูเข้ามา คุณพี่หากินได้ตลอดปีนะครับพี่ในตัวท้ายตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วมันเป็นงาน 100% นะครับไม่ได้เป็นงานดัดแปลงนะครับพี่แล้วมันเสริมเป็น 100% เลย งานดัดแปลงคือถ้าคุณพี่จะเอาเป็น2ระบบโดยปกติปืนทั่วๆไปไม่ได้เผานะพี่แต่พูดให้ฟังว่ามันจะไม่ดีสักอย่างนะไม่ลงตัวสักอย่างนะฮะพี่ถามก็เลยนะครับ มันจะหนังสติ๊กก็ไม่หนังกระติกนะฮะจะยิงปลามันก็ไปยิงปลานะครับแล้วที่ยิงหนูนี่ก็ไม่ค่อยมีผมเป็นเจ้าแรกที่ทำตัวนี้อยู่คุณพี่ลองดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ลงตัวนะครับคุณพี่ต้องเปลี่ยนรางแบบที่ผมทำนะครับมันจะลงตัวทั้งหมดเลยถ้าจะยิงปลามันก็จะเหมือนกับยิงปลาทั่วๆไปแบบที่ตัวดีๆเขาเลยครับแล้วงานละเอียดมากพี่ตัวปีกตัวแรงต่างนะครับแล้วรางไม้เราสวยด้วยตรงด้วยนะครับไกปืนตัวสแตนเลส safe บนมี safe นะครับ safe คืออะไรนะครับไม่เคยยิงเลยก็คือกดตัวนี้นะครับ นะฮะกดตัวนี้ขึ้นกดตัวนี้นะครับเวลาเราขึ้นตัวไม้ต่างๆมันจะกดไม่ได้พี่มันมีตัว กันตัวไกปืนเนี่ยนะฮะกันตัวมันจะลั่นเราต้องกดลงอย่างนี้นะฮะกด ไกปืนนะครับ ตัวนี้ก็ตัวสแตนเลสนะครับแล้วชุดนี้ก็สวยด้วยครับเห็นไหมฮะ งานละเอียดมากครับ ถือว่าดิบก็ลงตัวดีนะครับปีนี้ผมเหลือปลายไว้เหลือปลายโทษทีนะฮะ30 เซนเลยพี่ตัวปลายตรงนี้นะครับ ตัวส่งตัวนี้มีผลก็คือเวลาส่งลูกมันจะไม่สะบัดนะครับไม่ตีลังกาแล้วกันลูกมันจะตรงถึงแม้จะไม่ใช้สาย PE มัดก้นนะครับลูกก็ยังวิ่งตรงอยู่เนี่ยผมเพิ่งจะรู้โอ้มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะก็เลย ตัดสินใจเอาแบบนี้เลยเหลือปลายยาวๆนะครับช่วงชักแรงอยู่ที่ยางผมจะให้ยางที่ ให้2เส้น เส้นหนึ่งก็เอาอยู่ครับถ้าคุณพี่จะยิงตามบ่อตามคลองต่างๆใส่เส้นเดียวก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะหากินตามแม่น้ำต่างๆที่มันยิงประมาณ40เมตรนะฮะประมาณนี้30เมตรต่างๆยิงประมาณนู้นเลยคุณพี่ก็ใส่2เส้นก็ได้ครับพี่หรือบางคนก็ไปติด roller เพิ่มเติมเอานะฮะ ผมโปรนะครับ คุณพี่จะเอาปืนยิงปลาอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับ มีตัวท้ายนะครับมีชุดรางยิงปลานะครับมีลอกมีสาย PE มีลูกดอกให้นะครับแล้วก็ผมก็จะให้ร่วมตัวนี้ไปด้วยครับพี่ให้ตัวปีกยิงหนูไปด้วยครับเพราะว่ามันติดมาด้วยกันมียางเพิ่มเติมให้นะครับมีลูกดอกมีลูกดอกยิงหนูให้ด้วยนะฮะยานผู้ใดเบาดูเบาผู้เดียว ก็คือตัวยิงปลายิงหนูนะครับ ลดให้ 1,900 ถ้าคุณพี่จะเอาหนังสติ๊กนะครับอย่างเดียวนะครับก็คือ 1,500 เลเซอร์แยกนะครับเลเซอร์แยกอยู่ที่500 บาทนะครับเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้นะครับเนี่ยมองเห็นกลางวันกลางคืนนะครับพี่นะครับ เพราะว่าแสงมันสีเขียวมันจะตัดกับแสงพระอาทิตย์จะไม่เหมือนกับแสงพระอาทิตย์นะถ้าเราใช้สีแดงมันจะเหมือนกันนะครับสรุปว่าก็คือนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมเรื่องเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมติดเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้นะครับประมาณนี้แหละนะฮะลายมือ <laughs> ปฐมนะฮะ0650979599ครับหรือว่าจะใช้เบอร์ไลน์เบอร์ด้านล่างนะครับ0925241718นะครับ ประมาณนี้ สั่งปุ๊บส่งวันต่อวันนะครับของผมนะครับทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้จะรีวิวสักเท่าไหร่นะครับผมอยู่มาสักอาทิตย์หนึ่งรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าเก่าเยอะมากลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วนะครับเหมือนเขาสั่งวันนี้ไปแล้วนะครับเขาสั่งไปทดสอบก่อนนะมันจะโกงมันจะส่งจริงไหมนะฮะเสร็จแล้วก็จะส่งไปก่อนนะครับ พองานไปถึงบ้านโอเคงานผ่านงานหาอยู่หากินได้เขาก็สั่งเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเป็นลูกน้องนะเป็นคนในโรงงานเดียวกันอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมีลูกค้าต่อเนื่องเยอะมากนะครับแสดงว่างานเนี่ยนะผ่านนะครับสวยมากครับนะเรียกผมช่างล่าก็ได้นะครับ ผมใช้ช่อง YouTube อยู่2ช่องนะฮะเป็นช่อง ช่างล่าช่างคำก็คือเป็นคนเดียวกันนะครับลูกค้าผมทำไมเห็นอยู่2ช่องผมจะลงกันไว้นะพี่เผื่อมันบิน <laughs> นะก็ต้องลงไว้เผื่อไว้หน่อยนะแล้วก็ยังมี มีในเพจอีก2เพจนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆตัวยิงหนูโละแล้วนะครับเหลืออยู่ ผมทำโละเหลืออยู่900 บาทพี่นะฮะจาก 1,300 1,400อะไรต่างๆ 1,200ก็ไม่ละเหลือ900นะครับไกปืนตัวเดียวกันนะครับมีลูกดอกยาวให้แบบนี้พร้อมยิงให้นะครับ ก็เหลือ900เป็นตัวพวกนี้จะเป็นหนูสั่นต่อนะครับแล้วเป็นพวกงานดูดป่าอะไรต่างๆก็จะใช้ตัวสั้นยิงมือเดียวอะไรประมาณนี้ นะฮะตัวงานเห็นไหมครับ ชุดนี้คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราออเดอร์เราส่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ขี้เหล็กนะ ไม้ขี้เหล็กก็สวยไปอีกแบบนะครับไม้ขี้เหล็กมันจะออกเป็นดำๆ ไปดูกัน ไม้ขี้เหล็กราคาเดียวกันแต่ไม้ขี้เหล็กผมจะมีทรงเป็นกำคอร่องนิ้วอย่างเดียวนะครับ ทรงอื่นไม่มีทำไม่ทันเท่านี้ก็ประกอบไม่ทันแล้วนะครับมีทรงนี้อันนี้ก็เป็นตัวไม้ขี้เหล็กนะครับฝากกดติดตามด้วยพี่ที่สำคัญสุดนะครับถ้าดูอยู่นะฮะสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวผมจะมีช่วงโปรอะไรผมอยู่มีช่วงแจกอยู่มีหลายตัวนะครับคุณพี่ก็จะได้เห็นด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดล่างนะครับเราประกอบอยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัวยิงปลาถ้าเกิดเราทำเป็นมือสอดก็สวยไปอีกแบบนะครับพี่ มือสอดมันจะลงตัวมากพี่มือสอดตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ มือสอดถ้าทำยิงปลาสวยมากครับ เป็นทรงนี้มันดูแบบ ดูดีอ่ะ ปืนยิงปลากับยิงหนูถ้าเกิดจะเอาครบพร้อมยิงนะครับก็คือราคาอยู่ 1,900 นะครับ ถ้าจะเอา3ระบบเลยก็มีชุดหนังสติ๊กเพิ่มมามันก็จะเป็นอยู่ที่ 2,900 อันเดียวกัน ถ้าเราจะยิงนกอย่างเดียวเป็นตัวสไลด์นะฮะก็คือราคาอยู่ 1,500 คุณพี่ลองดูดีๆเรื่องราคานะครับเลเซอร์แยกนะครับเลเซอร์500นะครับ เพราะว่าลูกค้าจะโทรมาจะถามอะไรอะไรนะคุณพี่ลองดูรายละเอียดที่ผมรีวิวนิดนึงส่วนโปรทวงผมด้วยนะครับถ้าลูกค้าเป็นดูคลิปอื่นจะไม่ได้นะครับก็บอกว่าดูคลิปวันนี้วันที่8นะครับไม่ได้เขียนวันที่ไว้ ผมแถมยางให้นะครับแล้วก็จะมียางแบบนี้ให้นะครับแถมตัวยางไล่ให้ด้วยนะครับยางแพงนะครับพี่ซื้อเป็นร้อยนะครับชุดหนึ่ง เนี่ยยิ่งตัวนี้ยิ่งตัวดีเลยแต่ผมแถมให้นะครับไปดูบรรยากาศไหมที่บ้านนะครับ เขาจัดส่งก็เป็นยังไงบ้างส่งจริงนะครับพี่นะฮะบรรยากาศ ตรงนี้เป็นที่แพ็คของนะครับพี่ ส่งเห็นไหมฮะอันนี้ตัวกล่องนะครับกล่องแพ็ครอลูกค้า ส่งทุกวันครับ นะฮะอันนี้ยางที่ผมจะแถมให้ไหมฮะผมมีนะฮะยางตัวนี้ลูกน้องเขาถอดออกมาพี่ เราจะทำอะไรได้บ้างเอาแถมมาเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับอันนี้ตัวยางจริงนะครับตัวนี้ตัวเลเซอร์ครับ ตัวนี้เลเซอร์ถ้าจะเอาเพิ่มก็คือ500 บาท ลูกค้าที่มีตัวปืนหนังสติ๊กผมอยู่แล้วนะครับก็ซื้อชุดยิงปลาเพิ่ม 1,500 ครับก็คือมีพวกรางมีอุปกรณ์พวกนี้มีออเดอร์แล้วนะครับที่จะส่งอยู่ช่วงเย็นมานะครับเวลาผมรับลูกค้าปุ๊บผมก็จะเอามาไล่เรียงแบบนี้นะเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปแต่ละตัวลงเพราะฉะนั้นงานมันจะตรงปกครับเดี๋ยวก็จะมีคุณพี่เขามาแพ็คช่วยแพ็ค จะไล่เราก็ใช้ลูกเหล็กจะล่าใช้ลูกเหล็กครับถ้าจะไล่เราก็ใช้ลูกแก้วครับเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูงานยิงปลาไม่ในบ้านนะครับ ไปดูเป้ายิงไปหน่อยนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างผมยิงไป4 นัดนะครับ เป็นไงบ้างก็อยู่ที่เราตั้งเลเซอร์นะผมก็มองมันไกลด้วยนะครับพี่เดี๋ยวตั้งซูมหน่อย ฟืบโอเคเนี่ยฮะ เป้าแรกเป้าที่2นะครับเป้าที่3เข้ากลางเลยพี่นะครับเป้านี้ก็ถือว่ากลางเหมือนกันลูกดอกนะครับลูกดอกเข้ากลางเป๊ะเลยครับปืนยิงปลามั่นใจมากพี่ปืนยิงปลาออกลงตัวมากนะฮะ ลงตัวมาก ยิงไม่ต้องใช้สาย PE ลูกก็ไม่กระโดดด้วยนะครับลูกตรงเป๊ะๆปักทุกลูกนะครับโดยปกติสมัยเดิมผมเคยยิงทำไมลูกมันตีลังกาผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นเพราะว่าตัวปลายต้องเหลือปลายเยอะๆนะครับสำคัญมากเวลาพี่ทำปืนนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเราทำกุดุดนะครับไม่ต้องมีปลายหรือลูกปืนจะตีลังกาเพราะแรงส่งมันนะครับแรงส่งเยอะนะครับ เห็นไหมฮะตัว ระหว่างปืนสั้นกับปืน sniper ยาวๆแรงต่ำจะสู้ปืน sniper ไม่ได้ยาวๆมันจะส่งลูกได้ตรงอย่างเช่นยิง 2-3 กิโลต่างๆอย่างนั้นนะประมาณนั้นมันจะต้องยาวไว้ก่อนนะครับ ส่งวันต่อวันนะครับคุณพี่สั่งปุ๊บส่งเลยผมจะเคลียร์วันต่อวันนะครับถ้าคุณพี่สั่งงานที่ผมมีเลยอย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับมะเกลือจะแพงกว่า200นะครับมะเกลือไปดูมะเกลือกัน อันนี้เป็นไม้มะเกลือ มะเกลือจะเป็นคนละช่างกันนะครับให้ทำนะครับทรงนี้มะเกลือจะมีกำคอร่องนิ้วนะครับแล้วก็มีกำคอเรียบๆก็มี ก็ประกอบไปส่งไปนะครับอย่างเงี้ยมะเกลือมันก็จะออกดำๆหน่อย เสร็จแล้วก็มีมะลินะครับ มะลิผมโปรอยู่ 3,500นะครับถ้าจะดูถ้ามีทุนหน่อยก็จะเอาสวยหน่อยคุณพี่ก็เล่นไม้มะลิมะลิก็แถมเลเซอร์ด้วยนะครับตัวปืนหนังสติ๊กเดียวก็คืออยู่ที่ 3,500นะครับมะลิสวยสุดแล้วนะครับมะลิตัวนี้เป็นตัว ลายเป็นลาวาด้วยพี่นะครับ เป็นลาวาสวยด้วยนะครับ แล้วมีสวยเยอะด้วยนะพี่นี่ยังไม่ได้ปัดฝุ่นมันเห็นมันลายมัน นะครับสวย สวยสุดแล้วนะครับ ตัวปืนอยู่ 3,500นะครับ ตัวปืนหนังสติ๊ก ไปดูบรรยากาศป่ะ ตัวง่ามครับจะต้องถอดออกมาทำ safe กันลั่นนะครับไม่ง่ายนะพี่ถ้าพี่จะทำเองคุณพี่จะต้องถอดแยกออกมาเจียอะไรต่างๆถ้าไม่ทำ safe นะมันจะรูดลั่นได้พี่มันจะอันตรายนะครับจะต้องถอดมาแบบนี้ตัวง่ามต้องใช้เวลานะครับอย่างเงี้ย นะฮะตัวชุดนี้นะครับตรงนี้ เห็นไหมต้องไปเดือยมันมีที่เก็บสปริงด้วยนะพี่คิดได้ยังไงไม่รู้พนักงานเราต้องมาลบเหลี่ยมลบมุมอีกนะครับบรรยากาศถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่8ครับเดือนมีนานะครับพี่ตัวเหล็กนะครับตัวกระดาษทราย ไปดูหลังบ้านไหมมีบรรยากาศ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปนี่ดีกว่า มีปืนยิงหนูโดยเฉพาะก็มีนะครับโปร1,500เป็นตัวยาวเลยครับยิงหนูอย่างเดียวไม่ยิงอย่างอื่น <laughs> ใช้ลูกดอกยาวส่วนชุดนี้ก็คือชุดตัว3ระบบนะครับเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยนะฮะก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปประกอบนะครับทำยิงนกยิงอะไรก็ได้นะครับนี่ใส่ตัวนี้ให้ก่อน ทำตัวยิงหนูไว้นะครับแบบนี้นะครับแล้วด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ก็เป็นตัวยิงปลานะครับ จริงๆก็เป็นท้ายเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเราแค่เราเปลี่ยนปีกว่าเราจะเอาเป็นปีกตัวไหนนะครับที่ผมถ่ายให้ดูก็คือเรามีสินค้าพร้อมส่งนะครับไม่ต้องสั่งทำถ้าคุณพี่ไปสั่งทำนะครับบางเจ้าเนี่ยเขาอยู่หลายเดือนนะครับพี่2 เดือน3 เดือนนะครับบางเจ้านี่ข้ามปีเลยก็อันนั้นก็ เขาอาจจะเรื่องพนักงานเขาน้อยนะฮะแต่ว่าเขาขายดีก็แล้วกันไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ของผมก็คือของผมก็ขายดีนะครับพี่นะแต่ว่าเรามีทีมงานทำเรา มีทีมงานเยอะนะครับ อย่างเช่นคนแพ็คก็แพ็คเลยคนประกอบคนอะไรต่างๆนะครับก็คือเราส่งได้เร็วนะครับลูกค้าเยอะแต่เราส่งได้ทันแค่นั้นแหละพี่ต่างกันของเขาก็ขายดีนะแต่ว่าเขาผลิตไม่ทันมันก็จะช้ามันก็เลยต้องมีงานแบบสั่งทำต้องมีออเดอร์อะไรต่างๆเท่านั้นเองนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราคาด้วยนะครับพี่ไปได้ผมไปได้เท่านั้นเองนะครับเท่านั้น ขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วครับติดต่อเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้อีกเพิ่มเติมให้นะครับแคปหน้าจอใช้3นิ้วรูดหน้าจอลงมาฟึบนะครับเท่านั้นแหละขอบพระคุณครับ